ส่งงาน Pcx เอ บี เอส สองพันยี่สิบสี่ ล้อสีม่วง candy นี่ม่วงเข้มฉ่ำๆแบบนี้เลย แล้วก็จุบลม ลูกค้าเลือกเป็นงอ เก้าสิบ องศา ซี เอ็น ซี สีทอง แล้วก็มีโหลดหน้า วัน เอส หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็มีโช้คหลัง โอ เค ที Race Junior อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นตัวโหลด
ว้าว
ความสูง สามร้อยสามสิบ มิล ตรงรุ่นไม่ต้องแปลง รับประกันหนึ่งปี
แล้วก็อีกอย่างราคาตัวนี้ถูกด้วย
ใช่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบถูก
ใช่ ราคาถูกแต่โช้คสวย ไม่แข็ง แล้วก็ปรับสปริงนิ่มแข็งได้อีกต่างหาก ล้อหลังก็จะเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพูด
อันนี้ลูกค้ามาจากแถวไหนคะ ตลาดนิคมค่ะ
ตลาด
ตลาดนิคมโอ้
บนบางโพ ก็ ก็ถ้าใครสนใจทำสีล้อนะครับทักเข้ามาได้ที่เพจค้นพบวัชพลหรือจะเข้ามาหน้าร้านก็ได้ หน้าร้านก็มีล้อพร้อมสับ Pcx Forza X-Max
นี่
Lead Giorno คลิกร้อยหกสิบ
ก็คือ ตอนนี้หน้าหน้าร้านก็คือมีสับหลายสีอยู่เนาะ
ใช่ ใช่ หน้าร้านมีล้อพร้อมสับให้เลย ไม่ต้องรอ แต่ถ้าอยากได้สีอื่นก็สั่งทำสีไว้ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ เดือนนี้มีโปรโมชั่นด้วย เหลือสองพันสองเก้าสิบ
ได้ค่ะ
ไป นะโคหน้า